อ้ายนัท ได้ข่าวว่าในหมู่บ้านนี้รถแฮงที่สุดติ
โอ้ย กะพอโต มื้อวานนี้สั่งเตรียมมาแล้ว คาบูน่ะ อยากลองอยู่ หาคู่อยู่นี่ สิลองบ่ มาติล่ะ มาโลด มาเลย
อ้ายนัท อ้ายนัท เจอเวฟหนูบ่ เจอเวฟหนูบ่ เจอเวฟหนูบ่
โอ้ย เวฟเจ้าของมันแฮงบ่ ก็มาติล่ะ มาโลด โอ้ย อยากเจอเด้นี่ เฮ้ย
โอ้ย บ่แม่น บ่ได้มาท้าแข่ง ก็คือมื้อวานเนี่ย หนูไปตลาด พอหนูออกมาจากตลาดแม่นบ่ เวฟหาย เวฟหาย
ฮะ เวฟหาย
เออ บ่ได้สิมาท้าแข่งนะเนี่ย
เออ เออ ถ้าพ้อเดี๋ยวสิบอกดอก
เออ